สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุภูสุคน มา วันนี้พามากินทุเรียนหมอนทองพี่น้อง มาพบพอกันกินไปแซ่บไปคือเก่าละจ้ะพี่น้องจ๋าบ่มีหยังนอกจากพอหนาเป็นกินจ้ะ วันนี้ได้หยังมาตีได้ทุเรียนหมอนทองจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ กรอบนอกนุ่มในมากินกันแซ่บๆด้วยจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้ะ ว่าจะเป็นยังไง นี่จ้ะ พ่อหลายใหญ่ห้างหรอกพี่น้องมา กินน้ำกัน พามากินหมอนทองจ้ะทุเรียนหมอนทอง ดูเนื้อนะจ๊ะ ดูเนื้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เม็ดนิดเดียวจ้ะพี่น้องเม็ดนิดเดียวจ้ะนี่จ้ะ เม็ดนิดหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะ มากินน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง มาจ้ะฝากขอบคุณพี่น้องทุกคน ทุกกำลังแรงใจที่เขามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะ มุม มากินกันเด้อพี่น้องแซ่บๆ คราวนี้ซื้อมากรอบนอกนุ่มในจ้ะพี่น้อง เนื้อไก่ฉีกจ้ะนี่จ้ะ ฟินมาก พี่น้องจ้ะ หวาน หวานอร่อย รสชาติมันหอมหวาน ฟิน พี่น้อง แซ่บ เม็ดนิดเดียวจ้ะ เนื้อแน่นมาก อร่อยมาก ฟินเวอร์ หวาน ไปกินพูนี้ พูนี้จ้ะ กรอบนอกนุ่มใน พี่น้อง สุกกำลังดี นี่จ้ะ อร่อย กินบ่หมดหรอกพี่น้อง กินมันนี่ท้องแตก บอกว่ากรอบนอกนุ่มใน เนื้อไก่ฉีกจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ แซ่บ เม็ดนิดเดียว พูใหญ่จ้ะพี่น้อง กำลังกิน มจ้ะ มมากับพี่น้อง แช่ตู้เย็นไปกิน หมดรุ่นจ้ะ ไม่กินสู้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ <coughs> ผู้หนึ่งผู้ใหญ่แห้งพี่น้อง ผู้ใหญ่มาก กินผู้หนึ่งก็อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาไปแล้วจ้ะ เหลือนี่ก็สิแช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินพี่น้อง คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้าฝากเป็นกำลังใจกันคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ